Yo, Skrill, drop it hard.
เสียงประมาณนี้พอมั้ง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมเดลลี่นะครับ ห่างหายไปนานครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกมมือถือ เกม Dragon Raja MX นั่นเองครับ ซึ่งเมื่อก่อนเกมนี้มันเป็นเกมออนไลน์ในคอมยุคแรกๆเลยนะครับ ยุคแรกก่อนแร็กนาร็อกอีกนะครับ ตอนนี้เอามาลงในมือถือแล้ว แต่ผมก็ไม่เคยเล่นหรอกในคอมอ่ะ ก็เลยมาเล่นอันนี้ดีกว่าปึ๊บ ดูเครื่องกระตุกกระตุก เขาเล่นแบบไหนดีวะมีเลือกเซิร์ฟเวอร์ มีเซิร์ฟเดียวนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนมาเล่นในมือถือมากกว่านะเพราะไม่ค่อยมีเวลา มันไม่ต้องจริงจังอะไรมากเหมือนในคอมไง ก็ว่าจะพอรายงานน้อยๆก็ว่าจะเริ่มเล่นก็มันไม่ได้งานมันมาเรื่อยๆอ่ะเซ็งเลยเหนื่อยด้วย มีกิ้ง มีการ เฮ้ยหลบ ไปแจมแมวแจมแมว ขอเสียงขึ้นอีกนิด แค่นี้แหละ ไปเอามีเปลี่ยนตัวเว้ย เอวโอ้ยเอวดับคู่ อุ้ยโอ้โหโอ้โห เมื่อกี้ท่าเราหรือเปล่า โอ้โหมังกรน้ำแล้วตัวนี้ทำอะไรได้ ธนูนะครับเดี๋ยว อุ้ย มันคือ เอาเฮ้ยยิงไปทางนู้นดิ เอา หายมีแต่บัฟเหรอไง มานาโมดมานาโมด ของ skill ไม่ค่อยเฟี้ยวเลยตัวนี้ ต้องเจอพี่เอล เอาทำไมโอ้พลังงานไม่พอวะ จัดไป ภาพสวยอะชอบ สวยจริงสวยจริง แต่น่าจะเล่นแค่คลิปเดียวแหละ แต่ไปเล่นเกมอื่นต่ออันนี้ก็ถ้าชอบเดี๋ยว อาจจะเล่นต่อแต่ไม่อัดคลิปไง ถ้าแม่งน่าเล่นว่ะ มีทั้งหมด6คน น่าจะ6อาชีพหรือเปล่า เราไม่อ่านครับเราเทพ ไม่มีแบบกดทีเดียวข้ามไปเลยอย่างนี้หรอวะ อ๋อยังเป็นฮีโร่กากๆอยู่ มีแค่2ตัวเองวะ ดาบกับธนูโอ้มีออโต้เอาสบายกูละ มันต้องมี speed สิถ้าเกมแนวเนี้ย ขวานยักษ์ มาดิโอ้เอาเล่นเองดีกว่า มาดิมา ตาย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  ทำไม นี่ไงตัวขาด อ๋อต้องเปลี่ยนตัวด้วยเหรอวะ อ๋อเล่นตัวไหนก็ตัวนั้นเวลอัพ โอเค หรือเปล่า น่าจะอัพทั้งคู่แหละ มีฮีโร่ใหม่เหรอ อ๋อ อัพ แล้ว อ๋อ อือฮึ ไปครับ ออโต้ เราจะไปบู๊เองตอนบอสดีกว่า ภาพแม่งชอบภาพอะภาพมันสวยจริง โทร โทรเหรอมาดีมาดีอุ้ยชอบอุ้ยอุ้ยอุ้ยกัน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  นี่ skill มี skill เดียวเองไม่มันเลยไม่มันเลยไม่มันไม่มันเลยไม่มันเลย อู้อู้ อู้อู้กันไม่ทัน กิ้งปุ๊บ เฮ้ยชึบนี่ติดชึ่งติดชึ่ง เอาโอ้โหผิดทาง ตายด้วยท่าฟันธรรมดา Level up Level up ต่อ level party อ่ะ สอนครับสอนสอนสอนอีก อะไรวะ มีแค่นี้แหละ ฟันกูเหรอวะฟันกูเหรอ มาดีมาดี บอทแม่งไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง เดี๋ยวบอสแล้วมั้ง เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ โอ้ยโอ้โหโดนอะไรวะเนี่ยกู เฮ้ยเอ้ยกันไม่ได้วะ อ๋อ งงงง ตายตายตาย เรียบร้อยครับ ถ้าฟันธรรมดาอีกแล้ว นี่อ่านมากี่นาทีแล้ววะเนี่ย ก็ตัวเกมก็ น่าจะมีแค่นี้แล้วครับมีประมาณนี้แล้วก็ เก็บสะสมชิ้นส่วนอัพดาวอะไรไปก็เหมือนเกมทั่วๆไปแหละครับเนี่ย สะสมชิ้นส่วนเพื่อไปอัพดาว หาตามดันตามกิจกรรมนู่นนี่นั่นตาม quest อันนี้เราก็ได้ฮีโร่มาอีกตัวหนึ่ง น่าจะเป็นเอลเมื่อกี้หรือเปล่าดาบคู่ ดาบโล่เว้ยเฮ้ย skill โอเค ดูนี่โอ้โหตัวละครเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะใช้อะไรอ่ะใช้มีดเหรอ เราจะมาสำรวจตัวละครกันดีกว่า อย่างเท่อัศวิน ตัวละคร เห็นเขาบอกว่าตัวละครพวกนี้เป็น NPC ในเกม สมัยที่ว่าตอนออนไลน์ในคอมนะครับ NPC นี่อย่างหล่อ จะดูทุกตัวก็คงไม่ work สุ่มดูดีกว่า โอเค ไป ไหลเอาตัวใหม่ไปลองดีกว่า ลุย เปลี่ยนตัวก่อน ปึ๊บ ตัดโล่ อุ๊ยอุ๊ย เอาเหรอวะ เอาเหรอวะ โอ้โห เอฟเฟกต์ เฮ้ยโห ดาบโล่แม่งฟันเร็วว่ะ ซอยยิกยิก ซอยยิกยิก ทำไมอ่ะ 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 จะไฟ จะไฟ จะไฟเหรอ ไหน เราเล่นธนูบ้างดิ อย่าให้น้อยหน้า อย่าให้น้อยหน้า สาวแหน สาวแหน อือหือ เฮ้ย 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 ชึบ ติดชึ่ง เฮ้ย ติดชึ่ง ไม่ work ไม่ work ต้องตัวนี้ มาแล้วค่ะ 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 โอ้ย ซอยยิกอะ ชวับ อ้าว บอสเหรอ บอสเหรอ อุ๊ย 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 ต้องเล่น เล่น เล่น เล่นลูกกระจอกก่อนเกะกะ อุ๊ย โห มันยิงธนู ยิงธนู ยิงธนูเหรอ ยิงธนูเหรอ ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน ไปไหน อุ๊ย โอ้โห เต็มดาก ปิดด้วย skill ดอกบาน ก็ คลิปนี้ก็คงต้องพอแค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนั่นเองนะโอ้โห มี Secret Shutter เล่นกันลากงอก ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พอกด Subscribe แล้วมันจะมีกระดิ่งอยู่ให้กด กระดิ่งด้วย เพราะเวลาผมอัพ คลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนนะ จะได้รู้ว่าเกมต่อไปที่ผมจะมาเล่นนั้นมีเกมอะไรนะครับ ไปแล้วครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.